สันนิบาตเทศบาลจังหวัดสมุทรปราการ จัดการประชุมและสัมมนาทางวิชาการ โดยมีการบรรยายให้ความรู้ด้านการบริหารงานบุคคล และการบรรยายพิเศษภายใต้หัวข้อ เตรียมการเลือกตั้งผลกระทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เก้าสิบ วัน สี่สิบห้า วัน วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องสุวรรณภูมิ เอ แอนด์ บี โรงแรมโนโวเทล สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ตำบลหนองปรือ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สันนิบาตเทศบาลจังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดประชุมและสัมมนาทางวิชาการ โดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในการเปิดประชุมโดยมีนางจิรพร วชิระเขื่อนขันธ์ นายกเทศมนตรีเมืองพระประแดง ประธานคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดสมุทรปราการ โดยในการจัดการประชุมและสัมมนาทางวิชาการครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนา มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานบริหารงานบุคคล และการพัฒนาทรัพยากรบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงแนวทางการเตรียมความพร้อม ในการเลือกตั้งและข้อกฎหมายของการเลือกตั้งท้องถิ่น เพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่น พนักงาน เทศบาลได้มีความรู้ความเข้าใจ แนะนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมายได้รับเกียรติจากพันจ่าเอกชนินทร์ราชมณี ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ด้านการพัฒนาบุคลากร สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย การบริหารงานบุคคลท้องถิ่น บรรยายในหัวข้อ ทิศทางการบริหารงานบุคคลกับระเบียบ วินัยที่ผู้บริหารควรทราบ และในช่วงบ่ายมีการบรรยายพิเศษ ภายใต้หัวข้อ เตรียมการเลือกตั้งผลกระทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เก้าสิบ วัน สี่สิบห้า วัน จากนายประเสริฐวชิระเขื่อนขันธ์ ประธานคณะกรรมาธิการด้านกฎหมายสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย โดยมีผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ปลัดเทศบาลข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมประชุม และรับฟังการบรรยายพร้อมทั้งซักถาม ข้อกฎหมายและข้อควรปฏิบัติข้อห้าม และเรื่องที่สุ่มเสี่ยงต่อการโดนร้องเรียน ก่อนและหลังการเลือกตั้งท้องถิ่นกำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ภาพ ข่าว รุ่งธรรม
ควรที่จะรู้นะคะ แล้วก็ท่าน วิทยากรท่านประธานคณะกรรมาธิการด้านกฎหมาย
ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ท่านปลัดเทศบาลประธานสภาท่านสมาชิกและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับในการ เลือกตั้ง เทศบาลวันนี้เราพูดถึงเทศบาล ในการเลือกตั้งสมาชิกนะครับมีนาแล้วเนี่ยท่าน ก็จะเรียกว่าถ้าเราหมดหนึ่งวาระแล้ว นะครับเป็นหนึ่งวาระ แล้ว
ที่ที่จัดทำของเทศบาลครับ
ผมประเสริฐวชิระเขื่อนขันธ์นะครับ ประธานกรรมาธิการด้านกฎหมาย ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย วันนี้ก็มาบรรยายให้ความรู้ กับสันนิบาตเทศบาลจังหวัดสมุทรปราการ โดยประธานสันนิบาตจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านนายกจิรพร วชิระเขื่อนขันธ์เนี่ยได้ ให้มาให้ความรู้กับสมาชิก ของสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสอง แห่ง วันนี้ก็มีการ ให้คำแนะนำในเรื่องของ การเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีถึง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเทศบาลทั่วประเทศจะหมดวาระในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะนั้นเนี่ยมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับว่าก่อนครบวาระ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นะผู้สมัครหรือนายกเทศมนตรีนะครับผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้ไม่ผิดกฎหรือระเบียบหรือข้อห้ามของการเลือกตั้ง ท้องถิ่น วันนี้ก็มาบรรยายในเรื่องเหล่านี้นะครับ